เจอคนเผานี่เพิ่นแจ้งปุ๊บไปจับมีความผิด เสียค่าปรับพร้อมนะคะ แล้วก็เฮ็ดกันอย่างจริงจังในทุกพื้นที่ค่ะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิก็รุกหนัก นำผู้ใหญ่บ้าน กำนัน อสม. ผู้บริหารท้องถิ่น เคาะประตูบ้านประชาชนค่ะ ไปขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หยุดเผา หยุดฝุ่น เพื่อคุณ เพื่อเราค่ะ นายอนันต์ นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ได้นำคณะ ปภ. จังหวัดนะคะ ประชาสัมพันธ์จังหวัด กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ และก็เจ้าหน้าที่ อสม. เดินเคาะประตูบ้านค่ะ แจกใบปลิว ไปกับการชี้แจงทำความเข้าใจขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน บ้านซับผักกูด หมู่ 13 ตำบลห้วยไร่ อำเภอคอนสวรรค์ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับเทือกเขาภูแลนคา หม่องนี้เคยเกิดไฟไหม้ป่า และก็ยังมีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ป่าได้ง่ายพร้อมค่ะ
ครับ จากนั้นได้เปิดกิจกรรมคิกออฟครับ สร้างการตระหนักรู้ให้ทุกฝ่ายหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเรา ที่บริเวณหลังที่ทำการ อบต. ห้วยไร่ และร่วมกับชาวบ้าน อาสาสมัคร สมาชิกจิตอาสา เจ้าหน้าที่ป่าไม้ อุทยาน และเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีพื้นที่ติดกับแนวเทือกเขาภูแลนคาครับ เฮ็ดแนวกันไฟ และก็ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันทุกพื้นที่ โดยใช้กลไกท้องถิ่นนี่แหละครับ ลงพื้นที่เคาะประตูบ้านประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจและปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชน ซอยกันครับ ร่วมกันบ่เผาเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน นอกจากนี้ครับ ยังได้กำชับให้ฝ่ายป้องกันและปราบปรามบังคับใช้กฎหมายดำเนินการจับกุมผู้เผาอย่างเคร่งครัดนำครับ